รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง AD
D-มีดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราในรายการ D-มีดี รายการดีๆเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อนะครับ และจะทำให้คนทั่วไปและคนพิการใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างรู้เท่าทันครับ สนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับ โดยมีผมนะครับปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรเป็นพิธีกร ร่วมกับน้องน้ำหวานนะครับพัฒมนหวานดีนะฮะน้องน้ำหวานเป็นพิธีกรคนหูหนวกนะครับทำงานร่วมกับผม และก็ยังมีพี่นุชครับนุชรินทร์รัญญวิทย์นะฮะเป็นล่ามภาษามือที่จะคอยแปลทั้งคำถามและคำตอบตลอดทั้งรายการครับ
ในตอนที่แล้วที่พี่ปาล์มกับไทม์ได้พูดถึงเรื่องรู้เท่าทันละคร เกี่ยวกับการสร้างภาพจำของตัวละครที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง และกลายเป็นการปลูกฝังให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าชีวิตจริงจะเหมือนในละคร
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ยังจะพูดคุยกันต่อในประเด็นรู้เท่าทันละครที่อาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ค่ะ
ใช่แล้วครับน้ำหวานครับต้องยอมรับเลยนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันมาว่าละครมีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะอิทธิพลด้านการเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดแล้วก็พฤติกรรมครับหรือมีส่วนในการกระตุ้นนะครับให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบซึ่งพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่ว่าเนี่ยรวมไปถึงพฤติกรรมลอกเลียนแบบด้านการใช้ความรุนแรงด้วยนะครับ เหตุก็เกิดมาจากแบบนี้ครับเวลาที่เราดูละครนะครับแล้วเราเห็นตัวละครใช้ความรุนแรงซ้ำไปซ้ำมาจนเกิดความชินตาครับซึ่งหลายครั้งมักจะเกิดขึ้นกับเด็กและก็เยาวชนนะครับผม มีจิตแพทย์เด็กครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าละครมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมลอกเลียนแบบจริงครับไม่ใช่แค่ว่าพูดตามหรือว่าแต่งกายตามเท่านั้นนะครับแต่รวมไปถึงพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่ใช้ความรุนแรงด้วยดังที่เราเห็นครับเวลาที่ตัวร้ายเนี่ยไม่ได้ดังที่ตัวเองต้องการไม่สมดั่งใจนะครับก็จะแสดงท่าทีที่เกรี้ยวกราดหรือว่าโกรธแค้นออกมานะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยอาจก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมที่รุนแรงกว่านั้นได้ดังที่เคยมีข่าวครับว่ามีเด็กคนหนึ่งผูกคอตายเลียนแบบตัวละครนะครับโดยที่เด็กคนนั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดหรือว่ามันถูกครับ
นอกจากเด็กและเยาวชนแล้ว คนพิการที่มีข้อจำกัดในการรับสารก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูละครแล้ว อาจมีความเสี่ยงในการรับสาร และตีความละครคลาดเคลื่อน
ครับ
จนเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่อาจส่งผลเสียต่อชีวิตครอบครัวและสังคมได้ค่ะ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นคนที่ชื่นชอบการดูละครแล้วเนี่ยยังเคยได้รับโอกาสไปแสดงละครเป็นคนพิการในละครโทรทัศน์อีกด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเธอคนนี้พลิกวงการละครของไทยเลยค่ะ เธอเป็นคนหูหนวกที่มีพรสวรรค์ทางการแสดงมากๆ ไม่แพ้นักแสดงคนอื่นเลยค่ะ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับคุณเฟิร์สทันชนกจิตตกุลสวัสดีคุณเฟิร์สครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์สช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
ชื่อเฟิร์สค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะคหกรรมศาสตร์ เป็น Miss Deaf Thailand 2013 และเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าไปแข่งขันที่สาธารณรัฐเช็ก เฟิร์สเคยทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบ นักแสดง และพิธีกรคนหูหนวกค่ะ
คุณเฟิร์สครับย้อนเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยตอนที่เล่นละครเรื่องสงครามนางงามตอนนั้นนี่ถือว่าฮือฮามากเพราะว่าคุณเฟิร์สเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะในการช่วยเปลี่ยนแปลงภาพจำของคนพิการในละครไทยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะไปออดิชั่น เราก็ได้รับโอกาส แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้จัดการก็คือคุณนับดาวค่ะ โดยส่วนตัวจริงๆ เฟิร์สไม่ได้อยากไป เพราะว่ารู้สึกว่ายังกลัวอยู่ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ได้รับโอกาสนะคะ ที่จะเข้าไปออดิชั่น
อืม
ตอนไปสมัครนะคะ รู้สึกว่าคนเยอะมากๆ แล้วเราก็เครียด กังวล เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราเครียด แล้วมันมีอุปสรรคด้วยในการทำงาน
อืม
แต่ก็เก็บความเครียดมาเป็นความพยายามทำให้เราไม่ถอนตัวแล้วก็ไปจนถึงรอบสุดท้าย
ครับ
พอได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานจริงๆ เราก็รู้เลยว่า อ๋อ ในชีวิตจริงกับการแสดงมันต่างกัน เราต้องใช้ล่ามมาช่วยในการสื่อสาร ถึงเราจะคุยกับคนอื่นไม่เข้าใจ
อืม
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้สีหน้าท่าทางได้
ครับ
ถ้าเราเข้าใจบทนั้น ก็คือใช้อารมณ์มาเป็นสื่อประกอบในการแสดงค่ะ
ครับ ละครนี่ก็มีหลายแนวคุณเฟิร์สครับผมมีโรแมนติกด้วยมีดราม่ามีตลกด้วยผมอยากรู้ว่าตัวละครในเรื่องสงครามนางงามที่คุณเฟิร์สได้รับบทเนี่ยชื่อว่าอะไรแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เฟิร์สนะคะ ก็รับบทเป็นมิ้งค่ะ ซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดที่เป็นคนหูหนวก
อืม
เรื่องย่อนะคะก็คือ
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของค่ะ ขายเสื้อผ้าแล้วก็ใช้ท่าทางธรรมชาติในการสื่อสารหรือการค้าขายนะคะ
ครับ
จนกระทั่งมีแมวมองในกองประกวดมาเจอ
อืม
แล้วก็ชักชวนเข้าไป พอเราเข้าไปสมัครในกองประกวดนั้น
ครับ
ก็ได้รับความสนใจ เพราะเราเป็นคนหูหนวกในเวทีการประกวด
ครับ
แล้วเรื่องก็ดำเนินไปตามเนื้อเรื่องค่ะ โดยที่เฟิร์สจะใช้สีหน้าแล้วก็ท่าทาง
อืม
แล้วก็อารมณ์ในการแสดงเป็นหลักค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณเฟิร์สครับหลังจากที่ละคร on air ไปแล้วเสียงตอบรับจากคนดูเป็นยังไงบ้างฮะ
ในทาง Facebook ก็มีทั้งคนหูหนวกและคนหูดีมาให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมค่ะ บอกว่าเฟิร์สมีความสามารถในการแสดงละครแล้วก็ชอบดูมากๆ
ครับ
อยากให้มีโอกาสได้เล่นหนังกับละครต่อไปอีกค่ะ ก็มีชื่นชมเข้ามาเยอะค่ะ
ครับ
น้ำหวานรู้สึกว่า ในสังคมทุกวันนี้จะมีข่าวทำร้ายตบตีกันเยอะมากกว่าแต่ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงกับผลสำรวจสื่อโทรทัศน์กับการใช้ความรุนแรงในกลุ่มเยาวชนของ เอเบกโพลเลยค่ะ เขาพบว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของเด็กไทย คือการนิยมใช้ความรุนแรงที่อาจเป็นผลมาจากการลอกเลียนแบบความรุนแรงที่เคยเห็นผ่านละครการ์ตูน ภาพยนตร์และก็ข่าวค่ะ คุณเฟิร์สมองเรื่องนี้อย่างไรคะ
เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่าสื่อโทรทัศน์มีอิทธิพลกับคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมความรุนแรงหรือพฤติกรรมนะคะ ก็จะ
ครับ
เกิดการลอกเลียนแบบ บางทีก็เลียนแบบเสียงแปลกๆ หรือคำพูดที่ไม่สุภาพ บางครั้งเราเห็นดาราหรือนักแสดง
ครับ
หรือนักร้องที่เราชื่นชอบ แต่งตัววาบหวิว แต่งตัวโป๊ เราก็จะลอกเลียนแบบตาม ซึ่งเหล่านี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อสังคมค่ะ
เห็นด้วยกับคุณเฟิร์สเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฟังจากที่คุณเฟิร์สพูดนะครับจะทำให้เห็นเลยว่าพฤติกรรมลอกเลียนแบบนี้นะครับมักจะมาในรูปแบบของความบันเทิงครับเวลาเราดูละครแล้วเราสนุกเราก็จะซึมซับทั้งวิธีคิดและวิธีปฏิบัติไปโดยที่เราไม่รู้ตัวครับว่าละครเนี่ยอาจจะพยายามผลิตเนื้อหาซ้ำอยู่ก็ได้เพื่อเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบนั่นเองนะครับซึ่งพฤติกรรมการลอกเลียนแบบที่เราเจอพบส่วนมากเลยเนี่ยก็คือพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่เป็นความรุนแรงครับทั้งกับทางร่างกายเองกับทางวาจาหรือว่ามีผลกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจหรือแม้กระทั่งการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมครับซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดการลืมไปก็ได้ว่าดั้งเดิมวัฒนธรรมที่เรายึดถือเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่กำลังเสพละครอยู่เนี่ยนะฮะต้องมีวิจารณญาณครับเราต้องสามารถรู้ให้ได้ว่าการผลิตละครนั้นเนี่ยผู้ผลิตต้องการจะสร้างความหมายทางสังคมต้องการจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาและต้องการจะให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดูอยู่ต้องแยกแยะให้ได้ครับว่าพฤติกรรมไหนควรลอกเลียนแบบและพฤติกรรมไหนไม่ควรทำตามครับ
นอกจากนี้นะคะ หากเราไม่ฝึกสังเกต วิเคราะห์เนื้อหาละคร และวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละคร อาจทำให้เกิดการเลียนแบบและซึมซับ พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง และสังคมเกิดความคุ้นชิน คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถทำได้สำหรับช่วงหน้าเรามีภารกิจเตรียมไว้ให้คุณเฟิร์สร่วมสนุกกับเราด้วยนะคะ
ครับ
ภารกิจอะไรคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ภารกิจก็คือ ยังไม่บอกครับเสียใจไหมครับ
เสียใจค่ะ
คนอะไรฮะเสียใจยังน่ารักเลยแต่ไม่ต้องเสียใจนานครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับภารกิจพักสักครู่เดียวครับ
D-มีดี D-มีดี
ช่วงที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมลอกเลียนแบบตัวละครกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับช่วงนี้กับภารกิจของเรานะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมของตัวละครกับการแสดงออกในชีวิตจริงครับซึ่งภารกิจนี้นะครับผมจะให้น้องน้ำหวานกับคุณเฟิร์สเนี่ยทำภารกิจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าหลังจากจบภารกิจนี้นะครับเราจะเข้าใจพฤติกรรมของตัวละครแล้วก็ที่มาที่ไปมากขึ้นนะครับรวมทั้งเราจะสามารถเข้าใจพฤติกรรมของคนหูหนวกเพื่อช่วยในการสื่อสารกับคนหูหนวกได้อย่างมากขึ้นด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมอยากรู้ก็คือว่าแล้วคนหูหนวกเคยเลียนแบบตัวละครเพื่อช่วยในการสื่อสารบ้างไหมเราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับภารกิจนี้ครับภารกิจที่มีชื่อว่าดูละครย้อนดูตัวไปเริ่มต้นทำภารกิจกันได้เลยครับ ภารกิจที่1ครับเราจะมีคลิปคลิปหนึ่งจากฉากละครฉากหนึ่งครับให้กับคุณน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สได้ดูนะครับผมเป็นฉากที่ตัวละครเนี่ยกำลังตบตีกันแล้วก็เลือกที่จะใช้ความรุนแรงในการนำเสนอครับหลังจากที่ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับให้คุณน้ำหวานและคุณเฟิร์สลองวิเคราะห์ดูถึงพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่มาจากละครครับ หลังจากที่เราดูคลิปกันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต้องถามทั้งน้องน้ำหวานนะครับแล้วก็คุณเฟิร์สว่าคิดวิเคราะห์อย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการลอกเลียนแบบหลังจากที่ดูคลิปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเริ่มที่น้ำหวานก่อน
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ปัจจุบันละครในโทรทัศน์จะไม่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง แล้วก็ล่ามภาษามือนะคะ เลยทำให้คนหูหนวกเนี่ยไม่เข้าใจบริบทของเรื่องได้ทั้งหมดค่ะ จึงดูได้ผ่านภาพที่เป็นพฤติกรรมของตัวละครที่อาจนำไปสู่การเลียนแบบที่ไม่เหมาะสมได้ค่ะ
สำหรับเฟิร์สนะคะ คิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ครับ
ที่เลียนแบบมาใช้ในชีวิตจริงค่ะ ซึ่งจะพบบ่อยๆในข่าวค่ะ
ครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเห็นด้วยกับทั้งน้องน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สเป็นอย่างมากนะครับจริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความน่ากลัวตรงนี้ครับเวลาที่เราดูละครเนี่ยนะฮะแล้วเราไม่สามารถที่จะคิดหรือว่าวิเคราะห์ได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่ผู้สร้างละครเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มอรรถรสแล้วก็เรียกเรตติ้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับถ้าเกิดว่าเราหลงเชื่อแล้วไปทำตามเนี่ยนะครับเราก็จะเกิดการกระทำที่ไม่เหมาะสมในชีวิตจริงได้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ตอนนี้นะครับผมมีคำถามนะฮะซึ่งต้องการคำตอบจากทั้งน้องน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สนะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าทั้งคำตอบและคำถามเนี่ยนะครับสามารถจะเป็นแนวทางให้เรารู้ทันละครได้อย่างมากขึ้นครับเริ่มจากคำถามข้อแรกกันเลยนะครับคำถามมีอยู่ว่าพฤติกรรมของตัวละครสมเหตุสมผลหรือไม่อ่ะน้องน้ำหวานครับ
น้ำหวานคิดว่านะคะ ไม่สมเหตุสมผลค่ะ เพราะว่าการหาทางออกของปัญหาหรือความขัดแย้ง ไม่สมควรต้องใช้ความรุนแรงเสมอไป
นี่ก็คือคำตอบของน้องน้ำหวานนะครับ ต่อกันที่คำถามข้อที่ 2 ครับผม พฤติกรรมของตัวละครถูกนำไปผูกโยงหรือผูกติดกับคนที่มี character แบบไหนครับอ่ะเชิญคุณเฟิร์สครับ
เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็น character ที่มีบุคลิกก้าวร้าวชอบความรุนแรงค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงคนแบบนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้ความรุนแรงตลอดก็ได้ค่ะ
ครับผมมาถึงคำถามข้อที่ 3 ครับ พฤติกรรมของตัวละครส่งผลอย่างไรในชีวิตจริงครับอ่ะน้ำหวานครับ
ข้อนี้นะคะ น้ำหวานคิดว่าทำให้คนชินชากับความรุนแรง ซึ่งอาจนำความรุนแรงไปแก้ปัญหาในชีวิตจริง โดยไม่รู้ตัวค่ะ
ครับผมมาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะครับคำถามข้อที่ 4 ครับคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในช่วงอายุที่แตกต่างกันมาดูละครเรื่องเดียวกันจะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับอ่ะเชิญคุณเฟิร์สครับ
แน่นอนค่ะว่าช่วงอายุมีผล เช่น เด็กๆเวลาที่ดูละครก็ไม่สามารถแยกแยะคิดวิเคราะห์ได้ อาจจะลอกเลียนแบบสิ่งที่ไม่เหมาะสมมา ในระหว่างที่ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ เขาก็จะรู้ว่าสิ่งไหนดีไม่ดี และสามารถคิดวิเคราะห์ได้ ถ้าไม่ดีเขาก็จะไม่ทำตามค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเห็นด้วยกับคุณเฟิร์สมากๆเลยนะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะฮะว่าการรับชมรายการแล้วก็ละครที่เหมาะสมเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยครับด้วยเหตุนี้นะครับกสทช.จึงมีการจัดเรทของรายการแล้วก็ละครนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือครับช่วยให้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการและก็ละครได้อย่างเหมาะสมนะครับเพราะถ้าเกิดว่านะฮะคุณไปรับชมอะไรบางอย่างที่มีพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงแล้วก็ไม่รู้จักที่จะตั้งคำถามเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวได้ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้เห็นพฤติกรรมจากในละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เปรียบเทียบกันแล้วด้วยว่าแตกต่างจากการแสดงออกจากชีวิตจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้ครับเราก็มาถึงภารกิจที่ 2 กันแล้วครับภารกิจที่2นะครับเราจะมีโจทย์ให้กับทั้งคุณน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สนะครับได้ลองดูซิว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้จริงๆทั้งสองท่านจะแสดงออกอย่างไรและจะเหมือนกับละครที่เราเคยดูกันไหมนะครับผมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าในการแสดงออกของคนหูหนวกเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ภาษามือใช้ร่างกายแล้วก็ใช้สีหน้ามากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจจุดนี้ครับเราก็จะเข้าใจคนหูหนวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าด้วยตอนนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมให้ทราบก่อนนะครับว่า ด้วยสถานการณ์โควิดครับในการทำการแสดงสถานการณ์จริงของเราเนี่ยเราก็จะมีการใส่แมสนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นสีหน้าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะแจ้งให้ทราบไว้แบบนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมมาถึงโจทย์ของเรานะครับโจทย์ของเราเนี่ยนะครับมีอยู่ว่า คุณน้ำหวานกับคุณเฟิร์สครับขับรถเฉี่ยวกัน และทั้งสองคนนะครับต้องรีบไปทำธุระที่สำคัญมากๆด้วยทั้งสองคนจะแสดงออกเหตุการณ์นี้อย่างไรครับ น้องน้ำหวานฟังโจทย์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
น้ำหวานก็คิดว่าน้ำหวานยังไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ก็จะพยายามลองทำดูค่ะ
คุณเฟิร์สนะครับเป็นยังไงถ้าเกิดโจทย์เป็นอย่างนี้
เฟิร์สเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วค่ะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการปัญหาแบบนี้ค่ะ
โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วทั้งคุณน้ำหวานและคุณเฟิร์สจะแสดงออกอย่างไรไปดูกันครับ
ขอโทษนะคะ คุณเจ็บตรงไหนบ้างคะ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องขอโทษจริงๆค่ะ แล้วรถคุณมีประกันไหมคะ
ฉันมีประกันค่ะ แต่ฉันมีธุระด่วนที่ต้องรีบไปนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันอยู่รอประกันให้คุณเอง เดี๋ยวจะจัดการทุกอย่างให้ ขอเบอร์โทรคุณไว้ได้ไหมคะ
โอเคค่ะ นี่เบอร์โทรฉันค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะขอโทษนะคะ
จบไปแล้วนะครับกับบทบาทสมมุตินะฮะในสถานการณ์รถเฉียวชนกันนะครับระหว่างคุณน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สนะครับผมต้องถามก่อนเลยนะครับว่าที่แสดงออกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นการแสดงออกแบบปกติของเราจริงๆไหมแตกต่างจากละครมากน้อยแค่ไหนหรือว่าลอกเลียนแบบละครมาบ้างไหมครับเริ่มที่คุณเฟิร์สก่อน
จริงๆ แล้วเฟิร์สทำตามชีวิตจริงของเฟิร์สเลยนะคะ เพราะเฟิร์สเองมีประสบการณ์การขับรถเฉี่ยวชนมาก่อน ก็จะมีการจัดการเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตามคลิปตัวอย่างค่ะ
และอย่างคุณเฟิร์สเองเป็นนักแสดงเคยเอาแบบตัวละครในบทละครอย่างเงี้ยมาใช้ในชีวิตจริงอย่างนี้เคยบ้างไหมครับ
เฟิร์สคิดว่านะคะ ก็จะมีบางพฤติกรรมค่ะ ที่เราเคยชินกับการดูละครแล้วนำมาลอกเลียนแบบ เช่นอารมณ์โกรธหรืออารมณ์โมโหซึ่งบางทีที่เราดูอาจจะไม่โกรธถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่พอเอาเข้ามาใช้ในชีวิตจริงบ่อยๆเข้า ความรุนแรงก็จะเพิ่มขึ้น คือติดเป็นนิสัยได้ค่ะ
ครับผมน้ำหวานบ้างเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่นี้
ในส่วนของน้ำหวานนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยน้ำหวานก็ไม่ได้แสดงสีหน้าหรือท่าทางเกินจริงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำตามตัวละครที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ แล้วคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาก็งงค่ะ แล้วก็เข้าใจผิดไปเลยค่ะว่าน้ำหวานเนี่ยต้องการอะไร
ครับ
ฉะนั้นนะคะ เวลาดูละครเราก็ต้องรู้จักแยกแยะให้ได้ว่า พฤติกรรมของตัวละครนั้นถูกออกแบบมาเพื่ออะไรนะคะ พฤติกรรมที่ดีเราก็เลียนแบบได้ พฤติกรรมที่ไม่ดีก็ไม่ควรลอกเลียนแบบค่ะ
อันนี้ต้องบอกแล้วผมเห็นด้วยกับทั้งของน้องน้ำหวานแล้วก็คุณเฟิร์สมากๆนะครับจริงๆเนี่ยนะครับเราทุกคนสามารถจะมีส่วนร่วมนะครับในการจะป้องกันปัญหาที่เกิดจากพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะครับ โดยการที่ว่าถ้าเกิดเราไปเห็นเด็กนะครับผมที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจากการดูละครเนี่ยนะครับเราก็สามารถจะเข้าไปพูดคุยตักเตือนและช่วยให้เขามีความรู้เท่าทันละครมากยิ่งขึ้นได้ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่ารายการในวันนี้ทำให้น้ำหวานได้รู้จักและเข้าใจปัญหาพฤติกรรมการลอกเลียนแบบจากละครได้เยอะขึ้นมากเลยค่ะ
ใช่แล้วแหละครับผมคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าละครเนี่ยอาจจะสนุกและก็ให้ความบันเทิงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าละครนำเสนอเนื้อหาเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการปลูกฝังความเชื่อครับและเป็นการตอกย้ำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งถ้าพฤติกรรมที่ว่านั้นเนี่ยนะฮะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเกิดการสูญเสียได้ครับไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บทางร่างกายสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียชีวิตหรืออาจจะกลายเป็นปัญหาทางสังคมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่เราชมละครเนี่ยควรจะต้องมีวิจารณญาณครับสามารถที่จะวิเคราะห์การกระทำของตัวละครเหล่านั้นได้นะครับรวมทั้งให้ตระหนักอยู่เสมอครับถึงผลกระทบของการแสดงออกของตัวละครเหล่านั้นนะครับผมทำได้แบบนี้นะครับจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดีมากๆที่จะทำให้เรารู้ทันละครมากยิ่งขึ้นครับ
เฟิร์สเองในฐานะเป็นนักแสดง ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด และแสดงบทบาทที่ได้รับมาอย่างเต็มความสามารถ โดยคาดหวังว่าคนหูหนวกจะมีโอกาสได้รับชมละคร และสามารถคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมการลอกเลียนแบบในละครที่ไม่เหมาะสมได้ค่ะ
ส่วนผมเองก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตลอดทั้งรายการวันนี้นะฮะจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจและก็รู้ทันละครมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับคุณเฟิร์สทันชนกจิตตกุลครับที่มาร่วมพูดคุยและก็มาร่วมทำภารกิจในรายการของเราครับขอบพระคุณคุณเฟิร์สครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ D-มีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ